สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเองครับ เจษเอง วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า TABS หรือ Total Accurate Battle Simulator นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวจำลองการต่อสู้ครับ โดยที่เราได้รับบทเป็นผู้จัดการเหมือนว่าเป็นผู้จัดการอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะทหารไปสู้กับอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมดของการแคมเปญนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมฮะ ตอนนี้เหมือนจะมาเริ่มกันที่ยุคหินฮะ ตอนนี้เรามีตังค์ติดตัวอยู่แค่ 600 บาท แล้วก็ตอนนี้มีทหารที่เราเลือกสรรได้ก็คือมี คนใช้ค้อน แล้วก็มีผู้แท็กเตอร์ แล้วก็มีคนโยนหอก ซึ่งฝ่ายตรงข้ามก็จะมีเป็น คนใช้ค้อนฮะ เราต้องบริหารเงิน 600 ของเรา แล้วก็ใช้ทหารเพื่อจัดการเจ้า ผู้ต่อสู้ให้ได้ฮะ ตอนนี้มี 80 บาท ผมจะวางไปก่อนเลย ให้มันป้องกัน 3 ตัว โดยมีหอกอีก 3 ตัวอยู่ข้างหลัง แล้วก็กดการ battle ครับ ซึ่งเราสามารถกด เข้าไป control มันได้ฮะ เอา กดผิด กดผิด นี่ฮะ เราสามารถเข้าไปเป็นผู้เล่นได้ แล้วก็กดนี่เป็นมุมมองแบบ first person ฮะ เราสามารถกด F แล้วก็ออกจากตัวละครได้ แต่ตอนนี้เราต้องช่วยทีมแล้วฮะ รู้สึกผมปาหอกไว้แม่นเลย ผมให้เขาสู้กันดีกว่า ผมเป็นมุมแดงนะ รู้สึกว่าตอนนี้ ตัวแท้งเราจะโดนจัดหนักจัดเต็มมากฮะ เหมือนว่าตัวแท้งสุดท้ายเราจะเสียชีวิตที่เรียบร้อยฮะ เหลือพลหอก3ตัวฮะ กับ3 v 3 มาตอนนี้ โอ้ยปาหอก อือหือ อือหือ แพ้ฮะ รู้ถึงแล้วก็ถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะรู้ถึงปัญหาครับว่าทำไมเราถึงชนะเกมนี้ไม่ได้ ก็เป็นเพราะไอ้เจ้าตัวปลาหอกเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอ เราใช้แบบนี้ครับสู้เลยฮะ ไปเลยผมควบคุมเองเลย เข้าไปจัดหนักมันฮะ ตัวนี้มีแค่ skill เดียวก็คือ skill kick นะฮะ ฟาดฮะ ฟาดฮะ นี่ เป็นชัยชนะของเราฮะ อันนี้ก็เป็นด่านที่2ฮะ ของทางด้านของยุคหิน ฝั่งนี้เป็นพลปลาหอก อีกฝั่งนึงก็เป็นพลปลาหอกครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเจ้าตัวโล่ฮะ ให้ฝั่งละ3เลย แล้วก็ให้มีคน ให้ฝั่งละ2พอนะ เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ มันไม่พอฮะ อ้าว ตังค์ไม่พอฮะ เอาฝั่งนี้ตัวนึง ได้แค่นี้ฮะ แล้วก็ลุยเลย อุ้ย เหมือนว่าจะแทงโล่เราเสียชีวิตไปถึง2ตัวนะฮะ แต่มีโคดาค่อนข้างนานครับของฝั่งที่เป็นฝั่งโยนหอกฮะ ผมต้องควบคุมช่วยแล้วฮะ อิช ตีให้โดนสิลูก ตี ผู้ใบ เกมนี้เหมือนมีการตีโดนกันเองด้วยฮะ ผมต้องรีบไปช่วยฝั่งนู้นด่วนๆฮะ ระหว่างที่มันกำลังคูลดาวน์อยู่ กระโดดทิ่มมัน สวยงามฮะ เป็นการวางแผนที่ลงตัวฮะสำหรับทีมนี้สมเหมือนว่าจะมี ตัวละครตัวใหม่ครับเป็นคนโยนหินเป็น stoner ฮะ แล้วก็มีเป็น shaman ฮะ ผมรู้สึกว่าจะแพ้ไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมใช้สูตรเดิมฮะเป็นการวางเจ้าโล่ไว้ข้างหน้า5ตัว ที่เหลือเราก็ใช้เป็นกองกำลัง คนถือไม้กระบองฮะ เดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวนำทัพฮะ ผมจะเล่นเป็นตัวนำทัพเลยฮะ ไปเลยฮะ คนนำทัพเรา กระโดดไปเลยสู้มันตาย เละ ตอนนี้เราได้ทำให้กำลังใจมันฮะ หรือว่าทีมเราจะจัดการคนแขว้งหินไปได้2ตัวแล้วฮะ เหลือเพียงสีฟ้าเขาเพียงแค่4ตัวฮะตอนนี้ 4v4 ฮะ ตอนนี้3ฮะ สู้มันอย่าแพ้นะ ลุกขึ้นมาสวยงามฮะ เราชนะเราอีกรอบหนึ่ง เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะมีการใช้เทคนิคนำเอา พลโล่มาไว้ข้างหน้าครับพร้อมกับมีคนถือไม้กระบองของข้างหลังฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ วางคนถือหินไว้ฮะเรียงไว้ฮะ มากๆเลยแล้วก็วางด้วย กองกำลังคนถือไม้เรา เริ่มมาเลยฮะเดี๋ยวเราจะให้คนถือหินโยนเปิดไปก่อนครับเพื่อทำลายแนวหน้าของเขา นี่เราจะให้พลถือไม้เราวิ่งเอาไปแทงให้ครับเพื่อรอเวลาให้คนถือหินเรา reload หินขึ้นมือก่อนนะ โยนไปลูก นี่ สวย reload เราต้องภาวนาให้คนถือไม้เรายังรอดชีวิตเพื่อจะแทงไว้ก่อนนะ นี่ไง เหมือนเขาจะมีคนตัวใหญ่ครับเป็นสีฟ้าแบบตัวใหญ่ เหมือนว่าจะไม่รอดนะ ฮะ แผนนี้ไม่ work ฮะ หรือว่าเราควรใช้กำลังเข้าสู้ดี เอ้ยเรามีตัวนี้ด้วยนี่ ผมยังไม่เห็นความสามารถของตัวมันเลยฮะ อ่ะ ลุย โอ้เป็นการใช้กระดูกฮะโอ้โห อานุภาพรุนแรงมากฮะแต่ cooldown ค่อนข้างนาน ช่วงนี้พ่อหมอเอากระทาฟาดเลยฮะ ระหว่างที่ skill cooldown อยู่อุ้ยแทงก็บินไปเลยฮะ ไม่เป็นไรฮะถือว่าไม่ใช่ชนะของฝั่งเรา ตอนนี้เริ่มเข้าสู่เป็นเหมือน หมู่บ้านยุคกลางหรือเปล่าเริ่มมีการทำสวนมีการสร้างบ้านอยู่เป็นในนี้แล้วฮะ ซื้อช้างได้ฮะแต่ช้าง 2,000 เลยฮะแมมมอส ไอตัวนี้มันจะเดินมาเราต้องวางตัวโล่ไปก่อนฮะ2ตัว ตามด้วยชาแมน2ตัว แล้วก็ คนถือขวาน ไป เราให้ชาแมนเปิดไปก่อนฮะ แล้วให้คนถือโล่แล้วเข้าไปแทงให้เพื่อให้ skill ชาแมนจะใช้งานฮะ แล้วก็เรามีคนถือขวานคู่ ออกไปแทงก่อน อุ้ยชาแมนบินไปแล้วฮะ เหมือนว่าจะโดน skill กันเองฮะ ตัวนี้ไม่ work นะฮะ ต้องการคนถือโล่เพิ่มฮะ แล้วก็เอาตัวนี้มาด้วย โอเค มาดูว่าไม้นี้เราจะสู้ได้ไหม เจ้าข้างหน้านี่เคลียร์ได้ไม่ยากฮะ โอ้ดูมันกระโดดใส่เราดิ เดี๋ยวให้ โซทหารแนวหน้าเราแทงให้เพื่อให้ skill ของเจ้าชาแมนนี้ reload ฮะ โอเค ไม่ยากมากเท่าไหร่ฮะ ผมสามารถซื้อช้างแมมมอสได้แล้ว อยากเล่นเป็นช้างจัง ไป ไอ้ โอ้กูดาวต้องใช้เวลาฮะ แต่เราให้ช้างแล้วลุยแล้ว โอ้โหดุร้ายมากฮะ เหมือนเป็นช้างตกมันเลย ยืนรอความตายฮะ ก็โดนช้างเหยียบไปฮะ ผมซื้อช้างได้ นี่ แล้วก็เป็น เอาเป็น แนวหน้าฮะ เดี๋ยวเราจะให้ช้างเรากระโดดพุ่งไปเปิดก่อนนะ ลุย ปุ้ม โอ้เขาไม่ตายเลยแฮะ แล้วก็ให้ช้างเราเก็บงานนะ ผมว่าแค่ช้างตัวเดียวก็น่าจะเกินพอนะ ตัวค่อนข้าง OP เลย ใช่จริงด้วย ด่านต่อไปฮะ เหมือนมีคนถือเคียวแล้วก็มีคนปาดาบ เดี๋ยวผมจะวางช้างเหมือนเดิมฮะ เพื่อความ easy แล้วก็มีคนถือขวาน2ตัว พร้อมกับ ตัวโล่2ตัวฮะ เอาวางไม่ได้ เต็มเหรอ อ๋อ เหมือนจะเต็มอะ เหมือนจะมีการอาการตัวเต็มเกิดขึ้นแล้ว อ๋อ คลิกซ้ายคลิกขวา อุ้ย มันมีไอตัวข้างออกมาฮะ อิช อิช เอาตาย มันจะมีการดักซุ่มโจมตีจากป่าข้างด้วยฮะ ตอนนี้เหลือแค่ช้างแล้วนะ โอ้ย อย่าบินมาเลย โอ้โห ตอนนี้เลือดช้างเรา ไปเลย ตอนนี้ช้างเราเลือดเหลือตั้งครึ่งนึงฮะ ผมว่าน่าจะผ่าน เวฟนี้ไปยังง่ายได้ฮะ โอ้โห ช้างผมเริ่มตัวเขียวแล้ว เหลือใคร โอเค เหมือนตอนนี้เซตทหารเราจะเปลี่ยนเป็นยุคกลางนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นไนท์นะฮะ เหมือนจะเป็นอัศวิน ไอ้เจ้านี่คืออะไรอะ ไม่รู้ฮะ อันนี้มันจะเป็นตัวแทงนะ ไป อุ้ย ปล่อยนก ปล่อยนกแล้วไงต่อ ตาย โอ้ โดนแทง เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ถ้าเป็นอัศวินเขาลุกล้ำมาอย่างนี้ ต้องใช้พลังแห่งชาวนาฮะ ชาวนาจะไม่อยู่นิ่งฮะ ฝั่งของเหล่า farmer ฮะ เกิดการ พอดรักกันเกิดขึ้นฮะ ด้วยพลังแห่ง farmer ฮะ มันจะไม่ยอมแพ้แก่อัศวินฮะ ดูเขาเหล่าชาวนา เฮ้ย ชาวนา เหมือนชาวนาจะไม่ไหวฮะ เราต้องลองใช้เจ้าหนูนี้ฮะ มันคืออะไรอะ ไม่รู้ฮะ เอาชาวนาไปด้วยฮะ อ่ะ อู้ มันเหมือนรถนะ เป็นตัวแรงสมัยก่อนนะ โอ้ย ตัวแรงสมัยก่อนนี่ใช้งานได้ค่อนข้างดีฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายตัวเองฮะ เขาก็พร้อมใจที่จะไถหมด แถมมีการมีหน่วยสนับสนุนเป็นการโยนหินออกไปจากรถด้วยฮะ แล้วก็ลงไปแล้วฮะ ตอนนี้รถติดหล่มฮะ กำลังจะลุ่งฮะ แต่ล่วงแล้ว ล่วงไม่ล่วงฮะ จังหวะนี้ล่วงไม่ล่วงฮะ ล่วงไม่ล่วงฮะ โดนรุมทำร้ายจากฝั่งอัศวินฝั่งตรงข้ามฮะ อย่างหนักหน่วงฮะ ตอนนี้มีการ ฟิวชั่นกันเกิดขึ้นนะ อุ้ย หรือว่านี้เป็นไม่ใช่การล่วงฮะ แต่เป็นการยุทธการฮะ ในการที่จะหลบปาหินใส่เรื่อยๆ ถือว่าเป็นการโจมตีที่โหดร้ายมากฮะ การโจมตีแบบฝ่ายเดียวนั่นเองฮะ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมีนักเล่นดนตรี นักธนูฮะ ไม่ไหวฮะ ตัวนี้มันใช้งานได้ดีเกินไปฮะ เราก็เอาตัวแทงแล้วก็วิ่งไปเลยฮะ โซยไปแล้วฮะ ไถแล้วฮะ ตอนนี้คนบนรถหายหมดแล้วฮะ เหลือแต่คนขับเท่านั้นนะ แรงมากตัวนี้ ไถหมดนะ ไม่สนทีมนู้นทีมนี้ฮะ อ้าว ล้อหลุดไปเลยฮะ ล้อหลุดแล้ว คนขับทำไงฮะ ลงมานัวเองเลย ตอนนี้นักดนตรีเรา ลงไปแล้วฮะ เกิดการหนีทัพกันเกิดขึ้นนะ ทางฝ่ายแดงนั้นยังไม่ย่อท้อฮะ เดินตามมาฮะ ลงไปเลย ไม่อยู่แล้ว <laughs> เหมือนตอนนี้ฝั่งตรงข้ามจะมีไนท์ฮะ อัศวินแล้วก็มีเป็นเครื่องยนต์หิน โอ้โห ตังเรามีถึง 3,000 ฮะ เป็นไปไม่ได้ฮะ สำหรับเจ้า3คันนี้ฮะ ตัวแรงสมัยก่อนฮะ เอ้ย ไม่หายไหม ไม่เป็นไรฮะ มือไม่จะโดนหิน โอ้โห จิ๊บจอยฮะ เป็นเรื่องจิ๊บจอยมาก เราโดนหิน บนรถเราพังฮะ มันจะ special summon เพื่อนลงมาฮะ ทำไมคราวนี้ถึงให้ตังค์มาเยอะกัน อ๋อ มีเป็นเหมือนจะเป็นพระราชาฮะ แล้วก็มีตัวอะไรข้างหลังด้วยก็ไม่รู้ฮะ ไม่พลาดนะที่จะเอาหยิบตัวแรงมาฮะ แล้วก็เหล่าตัวละคร เอาตัวละคร 50 บาท โอ้ย จำนวนมหาศาล ไปเลย โอ้ย เหมือนข้างหลังจะเป็นบัฟนะฮะ คอยบัฟให้พระราชาฮะ ไม่สามารถต่อต้านตัวแรงก็ได้ฮะ เราฝ่าด่านแนวหน้าไปทั้งหมดฮะ กำลังปาดนัวเนียข้างในฮะ พระราชา พระราชาฮะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครฮะ มาอยู่แต่หน้าแก๊ง โอ้โห กระโดดต่อย <laughs> เราชาวบ้านตัวเล็กแล้วฮะ กระโดดใส่ฮะ โอ้โห ไม่ใช่เลยนะเนี่ย พระราชาถึงแม้จะโดนลุมจากหลายทิศทางฮะ แต่ก็ไม่ตั้งต้านทานฮะ เขาลุกขึ้นมาแล้วก็แกว่งดาบไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้เหมือนว่ารถจะติดฮะ โอ้โห ชนะไม่ได้ฮะ เกิดการก่อนเกิดขึ้นฮะ หมูจะโดนรัดคอนะเนี่ย อุ้ย เหมือนตอนนี้จะเข้ามายุคอะไรสักยุคแล้วฮะ ตอนนี้เราได้เล่นเป็นยุคอันนี้นะฮะ ยุคกลางนะ ตอนนี้มีพระราชาเรากดเล่นฮะ เมื่อกี้เขามี มี healer ฮะ เราเอานักดนตรีไปด้วยคนหนึ่งฮะ มาเพิ่มศักยภาพฮะ ไปเลย เราใช้เพียงแค่คิงตัวเดียวฮะ แล้วก็มี healer ตาม3ตัวกับนักดนตรีฮะ เพื่อต่อกรกับศัตรูฝั่งตรงข้ามที่จะเข้ามาตีเมืองนะฮะ ตอนนี้พระราชาเราโดนแทงอย่างหนักหน่วงฮะ ดูเลือดฮะ ดูเหมือนว่าเลือดจะไม่ลดแล้วฮะ ทำไม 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 ดูเหมือนจะไม่ลดแล้วฮะเลือด ดูกองเราอีกฝั่งหนึ่งฮะ ดูเหมือนว่าจะเข้ามาซ้อนข้างหลังพีทแล้วฮะ เป็นที่น่ากังวลมากนะฮะ ว่าพีทเราจะเสียหมดก่อนหรือเปล่า ก่อนที่พระราชาจะจัดการได้หมด ตอนนี้นักกวีหายไปไหนนะฮะตอนนี้ เหมือนว่านักกวีอยู่นี่ฮะ เสียชีวิตไปเรียบร้อยฮะ ตอนนี้เหลือพลหอเกิดการต่อกันเกิดขึ้นฮะ มีการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้น ตอนนี้ฝ่ายข้ามเป็นพลโล่นะฮะ เป็นโล่หอกฮะ ตอนนี้เราสามารถวางพระราชา แล้วก็ healer 2ตัว พร้อมกับ เราจะมีนักดาบ3คนเดินตามท่านไปด้วยฮะ เป็นทัพหน้าให้พระราชาเดินไปฮะ อุ้ยเหมือนเราจะมาบุกเมืองเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เขาบุกเมืองเนี่ยมันมีรูปปั้น เหล่านักรบสปาร์ตาอยู่ฝั่งนู้น แล้วรบสปาร์ตาไม่สามารถต่อกรกับพระราชาสูง2เมตรเราได้ฮะ โอ้ยไม่นะ Knight ข้างหลังเราโดนโจมตีฮะดูเหมือนพีทเราจะโดนจัดการไปก่อนฮะฝั่งค่อนข้างเล่นเป็นฮะเข้ามาตบหลังเราทำให้พระราชานี้ตกที่นั่งลำบากไปที่เรียบร้อยฮะ โอ้ยตายเลยฮะ เหมือนตอนนี้เราไม่สามารถเล่น combo นี้ได้ฮะ ฝั่งตรงข้ามเป็นพลโล่เราต้องมี Knight ให้ Knight 3ตัวเลย พร้อมกับฮีโร่1ตัวฮะแล้วก็นักดนตรีตัวหนึ่ง เราต้องเน้นจำนวนฮะ เน้นจำนวนเข้าสู้ฮะ ไปเลยนักดนตรีไปไหน ไปเล่นเพลงใส่มัน ลุย โอ้เหมือน Knight เราจะทำงานได้ดีฮะข้างหลังมานะฮะนักดนตรีผม โอ้โห Knight พุ่งไปเลยพร้อมกับพีทล้มไปแล้วฮะ นักดนตรีผมกำลังมาแล้วสู้มัน เซิร์ฟเลยมันโอเค ชัยชนะนี้จะไม่มีได้ฮะถ้าขาดนักดนตรีไป เหมือนตอนนี้จะมาที่เมืองสักเมืองแล้วฮะ ฝั่งตรงข้ามมีเครื่องยิงธนูถึง2เครื่องเลยฮะพร้อมกับพลโล่ข้างหน้า เราต้องใช้เครื่องยิงฮะเขามีเครื่องยิงแล้วก็ต้องใช้บ้างฮะ พร้อมกับนี่ฮะ เราจะให้ Knight ฮะพร้อมกับ healer แล้วก็ นักดนตรี <laughs> ไปเลย โอ้โห โอ้โหหินลูกเดียวโอ้บินไปเลยหาย ไปจาก map นี้เลยฮะ นี่เดี๋ยวโดนนักดนตรีฮะนักดนตรีผมคิดไปแล้วว่าโอเคยังไม่ถึงมือฮะอย่าให้ต้องถึงมือนักดนตรีแล้วฮะ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะมีควายธนู เหมือนจะมีควายยักษ์ด้วยฮะ โอ้โหตังค์เราเหลือขนาดนี้เราต้องให้มีพระราชากับ healer คนละตัวนะฮะไอ้แบ่งกัน heal สิอย่า heal โอ้โหควายเขาดุมาก เปิดมาก็เล่นพีทเราเสียชีวิตไปเลยฮะ เอ้ยสู้มันพระราชาขึ้นมา โอ้เหมือนตอนนี้จะโดนซ้ำศพฮะหนักมาก เออ เอ้ยว้า ไม่ไหวฮะไม่ไหวฮะ หมีทองก็ค่อนข้างใจร้ายนะฮะ ต้องเจอนักพุ่งกันฮะ เราเล่น archer ไม่ได้ฮะ น่าจะโดนไถหมดก่อนนะฮะ แต่ตัวนี้เราเล่นได้ฮะ สุดยอดนักดนตรีฮะ เรามีนักดนตรีอยู่โอ้โห หายไปเลยฮะ มิวทอเขาเหมือนจะมี passive skill เริ่มแรกเหมือนการพุ่งชนเข้ามาในแนวหน้าฮะ แต่ไม่สามารถต้านทาน Knight ได้นะครับเพราะ Knight เรามีโล่ไปช่วย Knight ตัวนั้นเร็ว Knight ตัวนั้นกำลังโดนโอ้โหบินไปเลย เกิดการปะทะกันแรงมากเกินไปฮะ Knight เราบินไปเลยฮะ ตอนนี้เราเหลือ Knight แค่3ตัวครับพร้อมนักดนตรีจะวิ่งไปไหนลูกกลับมาละ ช่วยกัน โขกมัน นี่ ถึงจะเป็นแค่นักดนตรีแต่ก็มีจิตวิญญาณนักสู้ เอาอะ โอเคเสียแล้ว ไม่ไหวอยู่ดีฮะ เหมือนว่าไนท์เราต้องเอาเป็นแค่ตัวแท้งไปก่อนฮะ แล้วเราก็จะใช้เป็น นักธนูที่วางไว้ฝั่งนี้ให้ฝั่งละ3เลย มีพีทไม่น่าจะใช้ฮะ น่าจะไร้ประโยชน์ฮะ เป็นนักรบเล็กฮะ อีกประมาณ6คน เดี๋ยวให้ควายมันพุ่งชนไอ้นี่แล้วก่อนฮะ ตอนนี้ไนท์เราเข้าไปเดี่ยวกับพลโล่เขาอยู่ฮะ ไม่ใช่ดิ ไปพลหอกเขาฮะ ให้นักธนูยิงฮะ โอ้โห นักธนูคนดาวค่อนข้างนานเลยฮะ กว่าจะยิงได้ เหมือนตอนนี้จะติดปัญหาที่อยู่ที่ควายฮะ โอเค ไม่ค่อยยากฮะ เดี๋ยวสำหรับเกม Total Accurate Battle Simulator ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวต่อไป เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะมาต่อกันที่ยุคของไวกิ้งกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ